3สิ่งนะครับที่คนเป็นพ่อแม่ต้องสอนลูกๆนะครับวันนี้ก็ได้ดูข่าวนะครับที่มีเด็กนะครับ2คนเข้าไปในบ้านของเจ้าของบ้านคนหนึ่งแล้วก็ไปปล่อยสุนัขและสุดท้ายสุนัขก็ถูกรถชนจนเสียชีวิตไป2ตัวนะครับแล้วก็พอไปสืบทราบมาตอนแรกเด็กก็ไปบอกว่าเข้าไปเก็บฟุตบอลแล้วก็เผลอเปิดประตูทำให้สุนัขออกไปตอนแรกก็ให้อภัยแต่พอมาดูกล้องวงจรปิดสิ่งที่เห็นก็คือว่าเด็กเนี่ยเล่นกับสุนัขโดยเอาไม้แบตไปไล่ตีแล้วทำให้สุนัขต้องวิ่งหนีแล้วก็สุดท้ายก็นำมาสู่เหตุการณ์แล้วสุดท้ายก็ไปโกหกทุกคนอีกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรแต่จริงๆคือเขาไปแกล้งแล้วก็จริงๆแล้วพอมาสืบทราบก็คือชาวบ้านแถวนั้นก็เอือมระอากับพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้นะครับซึ่งทำไปหลายบ้านแล้วอะไรก็ตามครับจากบทเรียนเรื่องนี้สิ่งที่ผมนะครับในฐานะที่เป็นพ่อแม่ผมก็กลับเข้ามาตั้งคำถามตัวเองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราจะต้องให้กับลูกเราหรือสอนลูกเราครับไม่ใช่แค่เรื่องการศึกษานะครับหรือการดูแลร่างกายอย่างเดียวครับแต่สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องสอนคือมารยาทการใช้ชีวิตกับคนในสังคมนะครับแล้วก็3สิ่งเนี่ยซึ่งผมแบบเหมือนต้องท่องจำให้ขึ้นใจเลยว่าผมต้องสอนลูกผมก่อนที่เขาจะออกไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเลยนะครับข้อที่1นะครับคือเขาจะต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่นนะครับสิ่งสำคัญที่อย่างในกรณีที่เราเห็นคือเขาไม่เคารพพื้นที่บ้านของคนนั้นนะครับหรือสัตว์เลี้ยงของคนนั้นนะครับก็คือเข้าไปในบ้านโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับซึ่งหลายสิ่งนะครับที่เด็กสมัยนี้มักจะเป็นคือไม่มีความเคารพครับบางทีแบบไปคอมเมนต์ด่าคนอื่นโดยที่เราไม่รู้หรือนึกจะหยิบของคนอื่นได้หรือไปทำของคนอื่นได้ครับซึ่งสิ่งนี้พ่อแม่ต้องสอนครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเรื่องความเคารพเนี่ยบางทีเราสอนด้วยคำพูดไม่ได้เราต้องสอนด้วยการกระทำครับเหมือนพ่อแม่บางคนนะครับก็คือบางทีไม่มีความเคารพกับลูกเลยพื้นที่ส่วนตัวลูกก็ไม่เคยให้นะครับหรือไม่ก็การตัดสินใจของลูกเราก็ไม่เคยให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองในสิ่งที่เขาต้องการครับเพราะนั้นพ่อแม่ที่ไม่เคารพลูกสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกก็จะเกิดการที่แบบว่าไม่เคารพผู้คนเวลาเขาไปใช้ชีวิตอยู่และเวลาที่เขาไม่เคารพผู้คนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะถูกบอยคอตหรือถูกแบนหรือถูกต่อต้านทางสังคมนะครับแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนนะครับก็จะกลายเป็นซึมเศร้าหรือก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาความสัมพันธ์นะครับซึ่งเวลาเขาไม่เคารพคนอื่นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะพยายามควบคุมชีวิตคนอื่นเขาพยายามเป็นเจ้าของชีวิตคนอื่นนะครับแล้วก็พ่อแม่หลายคนก็มักจะทำตรงนี้กับลูกและทำให้ลูกไม่เคารพพื้นที่ของคนอื่นไม่เคารพของคนอื่นไม่เคารพทุกสิ่งทุกอย่างเลยข้อที่2ครับคือเราต้องสอนว่าเราต้องไม่รังแกนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับที่อ่อนแอกว่านะครับหลายคนนะครับที่โตมานะครับโดยที่พ่อแม่ไม่ได้สอนเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เขาก็จะไปรังแกสิ่งมีชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนนะครับหรือสัตว์เลี้ยงนะครับอย่างเช่นเอาไม้ไปตีสัตว์เลี้ยงหรือรังแกเด็กที่อ่อนแอกว่านะครับไปบูลลี่รังแกด้วยคำพูดหรือรังแกด้วยการกระทำรู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าก็ไปรังแกเด็กที่อ่อนแอกว่าหรือรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปแบนไปตำหนิไปอะไรนะครับสาเหตุก็มาจากการที่พ่อแม่นะครับไม่ได้สอนสิ่งนี้กับเขาใน บ้านนะครับก็คือคล้ายๆกับว่าพ่อแม่บางคนนะครับมีความเป็น toxic นะครับอยากจะพูดอะไรก็พูดฉันเป็นพ่อฉันมีสิทธิ์ทำอะไรกับเธอก็ได้ฉันเป็นแม่ฉันมีสิทธิ์จะว่าอะไรเธอก็ได้ซึ่งการใช้อำนาจโดยที่ไม่มีเหตุผลรองรับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กก็จะไปเรียนรู้วิธีนี้แล้วก็ไปรังแกกับคนอื่นตลอดนะครับเพราะว่าเราลงโทษเขาโดยที่ไม่ได้บอกเหตุผลของการลงโทษแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เรียนรู้ว่าอ๋อผู้มีอำนาจมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เขาก็ไปรังแกคนอื่นซึ่งบางครั้งเวลาเขาออกไปรังแกคนอื่นโดยที่คนอื่นสู้กลับบางทีอาจจะเกิดการเสียชีวิตเรามักจะเห็นวัยรุ่นนะครับที่ยกพวกตีกันนะครับใครเยอะกว่าก็ชนะใครแกร่งกว่าก็ชนะนะครับซึ่งจริงๆแล้วการตัดสินด้วยกำลังมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วเขาจะดูว่าชีวิตใครจะประสบความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การใช้กำลังแต่อยู่ที่การใช้สมองและก็การใช้จิตใจที่ดีงามนะครับข้อ3นะครับซึ่งสำคัญมากๆที่สุดคือต้องสอนให้เขาเป็นคนพูดความจริงนะครับถ้าเราสังเกตดีๆปัญหาสังคมทั้งหมดนะครับเกิดจากการที่คนคนหนึ่งโตมาแล้วเป็นคนที่โกหกเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ไม่พูดความจริงครับถ้าเขาไปทำงานบริษัทแล้วเขาโกงกินบริษัทเขาก็จะมีปัญหาถ้าเขาไปมีคู่ชีวิตเขาก็จะไปไม่ซื่อสัตย์กับคู่ชีวิตและไปนอกใจกับคู่ชีวิตหรือถ้าเขาไปอยู่ในองค์กรไหนก็ตามพอเขาไม่ซื่อสัตย์สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะไม่ได้รับความเชื่อถือไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้คนแล้วก็เขาก็จะไม่เกิดความก้าวหน้าในที่ทำงานครับคนไม่ซื่อสัตย์ไปอยู่ที่ไหนก็จะไม่เจริญนะครับซึ่งตรงนี้มาจากการที่พ่อแม่หลายคนก็ไม่มีความซื่อสัตย์ในบ้านนะครับพ่อที่นอกใจโกหกแม่แล้วทำให้ลูกเห็นเด็กก็เกิดการเลียนแบบแม่ที่พยายามแบบว่าทำงานไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าครับโกงตาชั่งหรือโกงเวลาทำงานหรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งค่านิยมตรงเนี้ยมันก็มาจากสังคมนะครับที่เราเห็นว่าเวลาเราไปติดต่อหน่วยงานอะไรต่างๆเราก็จะเห็นแล้วว่ามีการเรียกรับเงินหรืออะไรต่างๆแล้วก็พ่อแม่หลายคนก็จะภูมิใจนะครับที่ตัวเองสร้างฐานะมาจากการที่ยักยอกมาหรือทุจริตมานะครับแล้วสุดท้ายเด็กก็จะไปเลียนแบบแล้วพอเด็กไปเลียนแบบสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะทำให้สังคมแย่ลงเขาจะทำให้ชีวิตครอบครัวพังเขาจะทำให้หน้าที่การงานพังนะครับสุดท้ายสิ่งสำคัญนะครับคุณค่าของมนุษย์ก็อยู่ที่ความซื่อสัตย์หรือคำพูดของเขาถ้าเขาไม่สามารถรักษาคำพูดได้เขาจะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่นะครับหลายคนที่กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์นะครับโดยเฉพาะความสัมพันธ์เรื่องกับตัวเองเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์นะครับก็จะไม่สามารถสอนลูกให้เป็นคนที่ดีได้หรือเป็นคนที่มีความสอดคล้องในตัวเองได้และสุดท้ายก็จะสร้างปัญหานะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถปลดล็อกอารมณ์นะครับโดยใช้กระบวนการ coaching ปลดล็อกนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อ PC นะครับเพื่อปลดล็อกอารมณ์หรือปมวัยเด็กซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่สอดคล้องมากขึ้นและเราเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นแล้วก็มีความเคารพกับตัวเองและคนอื่นมากขึ้นนะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ